เป็นเจ้าหน้าที่การเงินค่ะโรงพยาบาลมหาสารคามนั่นเองนะคะ
จ้าลูก
เขาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลใช่ไหมแต่ว่าหาอาชีพเสริมอาชีพเสริมของเขาเนี่ยก็คือปลูกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
แล้วก็ใช่แล้วก็ตัดตัดดอกเนี่ยขายนะคะเป็นอาชีพเสริมแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มอีกด้วยนะวันละหลายพันเลยนี่เป็นอาชีพเสริมของเขาดีมากเลย
เออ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 
นี่นะคะก็คือแปลงปลูกดาวเรืองนะคะของคุณบรรจบตะวันที่บ้านศรีวิไลหมู่แปดตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะคุณบรรจบเนี่ยบอกว่าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การเงินโรงพยาบาลมหาสารคามแล้วก็ปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพเสริมบนที่ดินของครอบครัวของเขานั่นแหละที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำนาโดยตอนนี้นะปลูกดาวเรือง
นี่ไง ใช่ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองนี่ไง
ใช่ เออพอเข้าในเมืองข้าเปลี่ยนชื่อปะเนี่ย
ใช่
ข้าต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
ใช่
<laughs> โอ้ใช่อ่ะพ่อ
ครับผม
นี่เลยตอนนี้เขามีเอ่อปลูกดาวเรืองสามแปลงนะคะแปลงละประมาณสามไร่จะใช้เวลาปลูกเจ็ดสิบวันก็สามารถตัดขายได้แล้ว
อืม
แล้วก็จะได้ผลผลิตนะคะส่วนใหญ่ส่งขายวัดป่าวังน้ำเย็น
อืม
ช่วงปกติจะตัดดอกขายวันละประมาณ สี่ถึงห้าพัน ดอก
จ้าลูก
มีรายได้วันละประมาณ สองถึงสามพัน บาทส่วนช่วงเทศกาลนะคะยอดสั่งซื้อเนี่ยเพิ่มเท่าตัวเลยเป็นวันละกว่า หนึ่งหมื่น ดอกรายได้ก็จะเพิ่มเท่าตัวเป็นวันละ ห้าถึงเจ็ดพัน บาทนั่นเอง
อืม
สำหรับวัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะเป็นอันซีนของจังหวัดมหาสารคาม
ป่าวังน้ำ อ่า เนี่ยสวยมากเลย
ใช่นี่เขากำลังมีไฮไลท์ที่
เจดีย์
เจดีย์ศรีมหาสารคามสีทองงดงามมองเห็นเด่นแต่ไกลเลยเป็นแบบนี้
ใช่ลูกเป็นแบบนี้นะฮะภาพมุมสูงลงไปสวยงามมากเลยคุณ
ค่ะ อืม
มีพระอุโบสถนะครับไม้เป็นพระอุโบสถไม้นะฮะเป็นแบบนี้สวยมากเห็นป่ะ
อืม ค่ะ
สองชั้นเนี่ยแป้ง
โอ้ยสวยมาก
งามไหมลูก สร้างอยู่บนเสาไม้ตะเคียนสามสิบสองต้นนะครับ
งาม ใช่
และมีพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ
ค่ะ
แกะสลักจากไม้ไว้อีกเหมือนกันนะครับไว้ให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้สักการะบูชากันนะครับ
โอ้ยสวยมาก
ขึ้นไปแล้วก็กราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่ไปอย่าที่ได้ไปขัดไปสีเสาตะเคียนเขานะ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะครับ
เสียดายเลยสวย
จะเอาแป้งไปลูบไปทานะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สวยๆงามๆแบบนี้นะครับสาธุโมทนาสาธุด้วย
ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะต่อไปเลยนะใครที่เป็นแบบอุ๊ยไม่เป็นไรนี่จะคลายเครียดเลยถ้าเราไปที่นี่จริงๆไปคาเฟ่น้องแมวชอบแมวโอ้ยแค่เห็นแมวก็แบบมีความน่ารักแล้วใช่ไหมก็เหมือนกับพยาบาลค่ะมีพยาบาลคนหนึ่งเขาหลงเหลือเกินหลงไหลในความน่ารักของน้องแมวนะคะแล้วทำยังไงล่ะลาออกไปเลยแมวน่ารักจัดใช่ไหมได้ฉันเปิดคาเฟ่แมวซะเลยอย่างนี้เลยใช่ไปชมกันนะคะว่าจะน่ารักขนาดไหน
ไปไหน เออ ครับ เอาเหรอ เฮ้ย
นี่ไง
เอ็นดูอ่ะเอ้ยหูเยอะมากเลย
เอ็นดูปะ อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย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 มารับหนูมารับหนูมารับหนู
ทำไมหน้าอ้อนขนาดนี้อ่ะ
หืม
อุ๊ยอุ๊ยน่ารักเนาะนี่เลยน้องแมวกว่า
หืม
ยี่สิบ ตัวนะคะกำลังนอนแล้วก็เลียขนบ้างกระโดดบ้างปีนป่ายบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นของเล่นกับลูกค้านั่นเอง
เออ
ภายในคาเฟ่แมวชื่อว่าบ้านแมวเหมียวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะคะคุณประภาสิริโชคเจ้าของร้านนะคะเล่าว่ารับราชการเป็นพยาบาลมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วแต่ว่าเมื่อ หก ปีก่อนเนี่ยซื้อเจ้าพารวยนี่น่าจะตัวที่อุ้มอยู่แน่เลยเจ้าพารวย
ชื่อดีจังเลยน้องพารวย
ใช่ลูกแมวสายพันธุ์เปอร์เซียนะคะเพศผู้อายุ สอง เดือนมาให้คุณแม่เลี้ยงแก้เหงาอ๋อแค่แต่เลี้ยงตัวเดียวกลัวแมวเหงาจึงนำแมวสายพันธุ์เปอร์เซียเพศเมียมาเลี้ยงเพิ่มเพื่อเพื่อที่จะให้เขาครองคู่รักกันอะไรแบบนี้นะคะ
ต่อมาไม่นานก็มีลูกแมวเต็มบ้านเต็มเมือง
โอ้
นะเพิ่มขึ้นอีกแปดตัวทันทีทันใดเลยจ้า
ใช่
นะจ๊ะเออจึงศึกษาข้อมูลการเลี้ยง
น่ารักเนาะ
จากกลุ่มคนรักแมว
อืม
ในเพจ Facebo นะฮะจนรู้สึกตกหลุมรักทาสแมวอ่ะ
ค่ะ ใช่เข้าใจเลยอ่ะ
เมื่อเราเห็นเราเรายังรักเลยอ่ะดูดิแล้วก็นำแมวสายพันธุ์อเมริกันนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย
ใช่
Shorthair
ใช่
British Shorthair นะครับแล้วก็
มันกิน
มันกิน
และเบงกอลมาเลี้ยงเพิ่ม
เออมันเลี้ยงเพิ่ม
อืม
คุณนี่ไงเขาเป็นจริงเป็นจังเลยศึกษาจากเฟซอะ
ใช่แล้วเมื่อแมวเนี่ยออกลูกมากขึ้นนะคะก็มีคนรู้จักขอแบ่งลูกแมวไปเลี้ยงบ้างแต่ว่าตัดใจให้ไปไม่ได้เราดูดิน่ารักขนาดนี้
เออ ออกลูกออกหลานแล้วก็เป็นตัวเมีย
ค่ะใช่ <laughs> จริงตัดใจให้ไม่ได้รักไงรักแล้วก็ผูกพันนะคะเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยจนกระทั่งมีแมวมากกว่า
ใช่
หกสิบ ตัวต้องใช้เวลาดูแลจึงตัดสินใจเฮ้ยเกษียณก่อนซะเลยแล้วกันก่อนกำหนดไปเลยเพื่อจะเปิดบ้านคาเฟ่แมวให้ผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็รักแมวได้เข้ามาสัมผัสความน่ารักขณะเดียวกันแมวก็จะได้มีเพื่อนเล่นด้วยจะได้ไม่เหงา
ครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะเขาจะจัดสถานเป็นแบบว่าโซนอนุบาลลูกแมว
อ่า
กับโซนสำหรับให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามานั่งชมแล้วก็เล่นแมวได้แบบอย่างจุใจไปเลยจ้า
ใช
ไม่คิดค่าเข้าชมด้วยนะแต่ขอความร่วมมือหน่อยนะครับ
่ ค่ะ อืม
ขอความร่วมมือว่าอย่าใช้ความรุนแรงนะแล้วก็อย่าแกล้งน้องแมวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเล่นกับเขาอย่างไรเขาจะติดพฤติกรรมนั้นๆ
ใช
นะฮะลูก่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็กลุ่มครอบครัวนักเรียนนักศึกษากำลังวัยซนเหมือนกันเลย
ถูก
ไหวไหมล่ะขอความร่วมมือ
<laughs> ใช่เลย
วันอดแกล้งไม่ได้อ่ะก็น้องน่ารักอ่ะ
ค่ะนอก
นอกจากเล่นกับแมวแล้วก็ยังมีเบเกอรี่ด้วยเนาะมีไอศครีมเครื่องดื่มทั้งชานมไข่มุก
ใช่ อืม
จากเอ่ออะไรเนี่ย
แล้วก็อิตาเลียนโซดาและชาผลไม้ไว้บริการราคาเริ่มต้นเพียง
เออ
สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ครับคุณ
สาเหตุที่เขาคิดราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ เพราะว่าเปิดในบ้านไม่ได้ลงทุนสูง
อืม
แล้วก็อยากให้คนรักแมวเนี่ยมาเล่นกับแมวกันแบบมาก ๆ เลยอะ่ะ
อ่า
เออ น่ารักเฮ้ยเห็นไหม
อืม
เข้าใจเลย แต่แมวอ่ะเป็นแบบเขาจะมีหลายมุมเนาะบางตัวเนี่ยหน้าเวียงเวียงหน้าดุมากแต่น่ารัก เข้าใจไหมเข้าใจ feel ปะ
เข้าใจ นั่งอยู่แบบหน้าไม่เอาใครหน้าไม่รับแขกอ่ะเออ
หน้าไม่เอาแต่ว่าหน้าแกล้งอ่ะหน้าบีบ
หน้าแก้วนางน่ารัก
เนี่ยเนี่ยน่ารักมาก
มี Facebo ให้เข้าไปส่องก่อนได้นะครับคุณแม่คุณพ่อครับชื่อว่า
ค่ะ
Cat Home Cafe บ้านโป่งนะครับบ้านแมวเหมียว
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง